คือวันนี้ผมก็จะมาตรวจเลือดนะคือตรวจสุขภาพด้วยอะไรเงี้ยเฮ้ยร่างกายเรามันจะเป็นยังไงหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยนี่คือมันเป็นเวรกรรมของเราเนี่ยที่เราแบบต้องไปเจาะเลือดน้องหมาแบบตรวจสุขภาพเขาอะไรเงี้ยวันนี้เราต้องโดนเองแล้ว คุณหมอการฮะเป็นคุณหมอประจำฟอเรสต้านะฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่าตับจริงๆก็ดีแต่จะมีค่าตัวหนึ่งที่สูงนะ โอ้อันนี้สำคัญ หน้านี้ขึ้นตัวหนาเลย
ฮะคุณหมอฮะได้ครับ สวัสดีทุกคนนะครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่ vlog นะฮะก็ อย่างที่ชื่อคลิปบอกแล้วทุกคนผม อะไรเนี่ยคือวันนี้ผมก็จะมาตรวจเลือดนะคือตรวจสุขภาพด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็คือช่วงหลังๆเนี่ยผมรู้สึกว่าคือผมใช้ชีวิตหนักเกินไปคือหมายถึงว่าคือเราทำงานก็เยอะใช่ไหมอาหารการกินบางทีเราก็กินไม่ได้ดีขนาดนั้นแล้วก็นอนหลับน้อยพักผ่อนน้อยอะไรเงี้ยแล้วก็ไปอเมริกามาด้วยแล้วก็นอนดึกบ้างบางวันกินข้าวมื้อเดียวบางวันกินข้าวสองมื้อกินข้าวไม่ค่อยเป็นเวลาอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ยร่างกายเรามันจะเป็นยังไงหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยตอนแรกเราก็คงคิดว่าแบบ เฮ้ยเรายังอายุ28เองอะไรเงี้ยเราคงยังไม่เป็นไรหรอกอะไรเงี้ยแต่ว่า เอ้ยเราก็มาตรวจซะหน่อยแล้วกันเผื่อมันมีอะไรเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมลภาวะหรืออะไรต่างๆมันทำให้เราแบบร่างกายผิดปกติได้ทุกคนเพราะฉะนั้นเราไปตรวจกันก่อนเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะไปตรวจอะไรแล้วก็ทำอะไรบ้างวันนี้ก็ไปกันเลยครับผม สวัสดีทุกคนสวัสดีครับ ผมตรวจเลือดได้ปะ
ตรวจได้ ตรวจได้เลยหมออยากรักษาสุขภาพใช่ไหมคะ
นี่คุณโอปอนะครับนี่คุณแบงค์พี่ออนครับนี่ครับแนะนำสมาชิก
จ้า
ก็คือเนื่องจากวันนี้ Nengnn มีความรู้สึกว่าชีวิต Nengnn ใช้ชีวิตหนักเกินไป Nengnn ก็เลย
ค่ะ
อยากจะตรวจสอบ <laughs> แล้วก็ขำกันอะไร
เขาถ่ายเป็นจริงเป็นจัง
ก็คือผมรู้สึกว่าผมใช้ชีวิตหนักมากช่วงนี้แล้วผมก็อยากรู้ว่าสุขภาพตัวเองเนี่ยเป็นยังไงซึ่งเราก็ลืมคิดไปว่าเราก็มีคลินิกอยู่แล้วนี่หว่าเราก็ทำไมไม่ตรวจที่ตัวเองอะไรเงี้ยเดี๋ยวเรามาตรวจสุขภาพกันว่าสุขภาพของ Nengnn จะเป็นยังไงบ้าง ทุกคนวันนี้ผมก็นั่งอยู่ข้างในแล้ว ร่มรื่นดีร่มรื่น เดี๋ยวนั่งรออยู่แล้วเดี๋ยวจะขึ้นไปอาจจะคุยก่อนแล้วเดี๋ยวอาจจะเจาะเลือดตรวจเอา เจาะ
ค่ะอันนี้จะเป็น welcome drink นะคะเดี๋ยวคุณหมอลองเลือกน้ำก่อน
โทษนะครับผมอ่านไม่ออกครับพูดเล่นพูดเล่น <laughs> นี่ก็มีต่างๆทุกคน มีเครื่องดื่มให้เลือกชาก็ได้ครับชา
ได้ค่ะ
อะไรอะ
เน้นเป็นคาโมไมล์ไหมคะหมอจะได้
คาโมไมล์ก็ได้ครับ
นอนหลับได้ดีขึ้น
ได้เลยครับ
ได้เลยค่ะ รอสักครู่นะคะ
ดื่มน้ำนั่งรอกันเล็กน้อยนะแล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นไปเจาะเลือดกันว่าเจาะเลือด กลัว นี่คือมันเป็นเวรกรรมของเราเนี่ยที่เราแบบต้องไปเจาะเลือดน้องหมาแบบตรวจสุขภาพเขาอะไรเงี้ย วันนี้เราต้องโดนเองนะกลัวๆเหมือนกันนะเอาจริงแบบจะยังไงวะไม่ได้เจาะนานแล้วอะไปดูกัน วันนี้ทุกคนผมมาเจาะเลือดนะแล้วผมก็จะมาให้วิตามินด้วยซึ่งจริงๆแล้วปกติเขาต้องมาเจาะเลือดก่อนแล้วก็ ถึงจะฟังผลเลือดแล้วก็ให้วิตามินแต่ว่าคือผมอะเคยให้วิตามินอยู่แล้วแต่ผมไม่ได้ให้มาแบบประมาณเดือน2เดือนแล้วก็เลยวันนี้ว่าจะให้วิตามินไปด้วยก็คือไม่ได้ให้นานแล้วแหละก็เลยแบบอยากให้ ปกติเราก็มาทำประจำไง คืออันเนี้ยมันจะเป็นสูตรแบบพื้นฐานที่คุณหมอเขาแบบเตรียมไว้ให้แล้วอะไรเงี้ยเหมือนมา drip ก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราเจาะเลือดไปแล้วแล้วจะมา drip วิตามินอ่ะเดี๋ยวคุณหมอเขาจะ customize วิตามินขึ้นมาใหม่ให้กับบุคคลคนนั้นเลยเป็น individual ว่าแบบว่าผลเลือดเราแล้วก็วิธีการใช้ชีวิตของเรามันเป็นยังไงแล้วก็เราขาดอะไรตรงไหนเขาจะแบบ mix รวมกันว่าแบบเฮ้ยคนนี้ต้องเติมตรงนี้หน่อยนะคนนี้ต้องเติมตรงนี้หน่อยนะอะไรเงี้ยซึ่งของผมมันจะเป็นแบบนั้นสูตรที่หนึ่ง drip อยู่แล้วก็คือนี่ทุกคน Princess Aura ทุกคน นี่ อยากเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์ <laughs> ก็แย่แล้วนั่นแหละทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะ drip อันนี้แหละแล้วก็เดี๋ยวรอดูว่าผลเลือดจะออกมาเป็นยังไงโอ้ยกูกลัวเหมือนกันนะผลเลือด คือเจาะเลือดแล้วก็ให้วิตามินในเข็มเดียวเลยหมายถึงว่าเจาะครั้งเดียวก็ได้เลยใช่ไหมครับ โอเคทุกคนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วได้มา100เข็ม <laughs> นั่นแหละเดี๋ยวผลเลือดจะออกอีกสัก3วันอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวมาฟังผลเลือดว่าเลือดเราเป็นยังไงบ้างแล้วสุขภาพร่างกายเราเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยโอ้ลุ้นว่ะลุ้นเหมือนกันนะเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเป็นโรคร้ายขึ้นมาจะทำยังไงอะ บ้าเหรอคุณ <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวรอดูกันว่าหนึ่งค่าเลือดจะเป็นยังไงบ้างไป ตอนนี้ก็คือเป็นวันที่เราจะ นัดมาฟังผลเลือดเนาะก็ จะเป็นยังไงวะเนี่ย <laughs> มันจะเป็นโรคไหมเนี่ยอุ้ยตายตายแต่ว่าทุกคนอาจจะตกใจสีผมเพราะว่าสีผมเปลี่ยนนิดหน่อย โอเคครับไปเราไปดูกันว่าผลเลือดเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างไป
ครับ อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับเชิญเลยครับคุณสลันนะครับ
นี่นี่นะครับ คุณสลันครับไม่เจอเขินๆปะ
<laughs> คุณ Nengnn นะครับคุณ Nengnn ตัวค่าเลือดเนี่ยนะครับความเข้มข้นเลือดของคุณ
เออ
Nengnn เนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติดีใช้ได้เลยความเข้มข้นเลือดเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวแล้วก็เกล็ดเลือดเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ปกติหมดเลยนะครับ ส่วนตัวไขมันนะครับอันนี้ไขมันสูงอันนี้ไขมันสูง
ไขมันสูงเหรอครับเยอะแล้วมันสูงมากไหมครับ
นะครับ อันนี้ไขมันของ Nengnn ค่อนข้างสูงนะตัวคอเลสเตอรอลเนี่ย246นะครับปกติเนี่ยต้องไม่เกิน200
อ่าฮะก็คือ อ่าฮะ200ครับ
ปกติออกกำลังกายป่ะครับ
ออกครับ
ออกยังไงบ้างครับ
ก็เล่น weight แล้วก็ cardio
ของ Nengnn เนี่ยไขมันดี60ถือว่าใช้ได้เกิน40 ถือว่าโอเคแต่ว่าตัวที่ไม่ดีคือตัวนี้ครับคือตัว
ใช้ได้
LDL หรือไขมันเลว
อ่าฮะ
แต่ว่า LDL ของ Nengnn เนี่ยอยู่ที่ 186โอ้อันนี้ถือว่าค่อนข้างสูงนะครับ
186 เป็นไงล่ะ เยอะเยอะ เยอะเลยเนาะ
เยอะเลยเยอะเลยเพราะจริงๆปกติเกณฑ์จริงๆไม่ควรเกิน100นะ
ไม่ควรเกิน100
มันจะเป็นตัวที่ไปเกาะตามหลอดเลือดไปเพิ่มความเสี่ยงของพวกโรคหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดสมอง
อ่าฮะ อ่าฮะครับ
ยังมีไขมันพอกตับได้ด้วย
ไขมันพอกตับอีกหนึ่ง
นะครับ แล้วจริงๆไขมันนะ
กู ใกล้ตายแล้วกูใกล้ตายแล้วกู
<laughs> ไขมันกับน้ำตาลเองก็ต้องระวังในพวกกลุ่มพวกเนื้อสัตว์ที่ติดมัน
อ่าครับ
นะครับพวกปิ้งย่างพวกนี้ไม่ดีทั้งนั้นเลยเพราะว่าเนื้อสัตว์เวลาปิ้งย่างเนี่ยเวลาเราเกรียมๆเนี่ยสารก่อมะเร็งเยอะกินปิ้งย่างบ่อยไหมครับ
ครับ อ่าครับครับ <laughs> อ่า เขาเรียกว่าเป็นชีวิตผมเลยการกินเนื้อย่าง
พูดง่ายๆคือกินได้แต่ว่าลดปริมาณลงหน่อยเพราะว่า
อ่าฮะ
LDL หรือว่าไขมันไม่ดีเนี่ยเริ่มสูงแล้วนะครับ
อ๋อ
พยายามทานเป็นผักเยอะขึ้นนะครับ
อ่าครับผักทอดนี่นับไหมฮะโทษนะ
ผักทอดก็ไม่ควร
อ๋อโทษทีโทษทีโทษทีครับ
อีกค่า
โดนคุณหมอด่าแล้ว
โอ้อันนี้สำคัญ หน้านี้ขึ้นตัวหนาเลย
เออเออค่ะฮะคุณหมอฮะได้ได้ครับ
อันนี้วิตามินดีนี่ค่อนข้างสำคัญนะครับเพราะว่าหลายๆคนไม่รู้ว่าตัวเองมีภาวะที่วิตามินดีขาดหรือว่าวิตามินดีต่ำ
เออ อ่าฮะ
ต้องบอกก่อนเลยเพราะว่าวิตามินดีต่ำที่เล็กน้อยเนี่ยนะครับเราไม่มีอาการ แต่ว่าวิตามินดีสำคัญมากๆแล้วในประเทศเราเนี่ยปกติ Nengnn คิดว่าอาจจะว่าคนไทยอาจจะไม่น่าขาดวิตามินดีถูกไหมครับแต่ความจริงแล้ว
ใช่ครับเพราะว่าเราร้อนครับ
เพราะว่าแดดบ้านเราร้อนมากคนอายุน้อยจะบอกว่าคนอายุน้อยวิตามินดีต่ำได้เยอะมากเลยครับคุณ
<laughs> ใช่ครับ
Nengnn เพราะว่า
อ๋อ ครับ
ด้วย lifestyle ที่เปลี่ยนไปของคนยุคนี้เนาะเราเจอแดดแล้วก็หลบแดดกัน
อ่าฮะ
ใช่ไหมครับแล้วก็ในกรุงเทพเนี่ย
แล้วก็
building มันเยอะตึกอาคารสูงมันเยอะ
อ๋อกระบังแดด
เราเอง ถูกเราก็ไม่ค่อยได้โดนไม่ค่อยได้รับแสงแดดโดยตรง
มันฉีดได้ถูกไหมครับวิตามินดี
มันเสริมได้เราสามารถเสริมได้ทั้งการกินก็ได้อันนี้ก็จะสามารถเป็นตัวที่ช่วยทำให้วิตามินดีเราสูงขึ้นวิตามินดีเนี่ยถ้าเกิดว่าต่ำเยอะๆมันมีผลในเรื่องของภูมิคุ้มกัน
อ่ะเสริมได้ เออ อือฮึ
อันนี้ต่ำมากนะครับจริงๆควรจะต้องเกิน
ครับผม
30-50 ขึ้นไป
อ่าต่ำมากครับ
อันนี้ของ Nengnn อยู่ที่ 23 จริงๆ 23 เนี่ย
สามนะฮะขอบล่างนะฮะ
ขอบล่างแล้วเพราะว่า
ตอนแรกนึกว่าจะฟังแป๊บเดียวนะเนี่ยโอ้โหยาวมากทุกคนคือตรวจละเอียดเวอร์
ส่วนไทรอยด์นี่อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ
ครับผม
ฮอร์โมนไทรอยด์ดีทุกตัวนะ
โอ้รอด เฮ้ย มีมันรอดบ้างเว้ย
แล้วก็น้ำตาลเบาหวานนี่ไม่เป็นนะครับไม่เสี่ยงด้วยส่วนค่าไตโอ้อันนี้ยังดีอยู่เลยนะครับการกรองของไตใช้ได้ผ่านฉลุยเลยนะครับ
ครับ
ค่าตับจริงๆก็ดีแต่จะมีค่าตัวหนึ่งที่สูงนะ ก็คือตัวค่ากรดยูริก
นั่นไงนั่น เกาแดกครับทุกคน ไม่ใช่
จริงๆค่ากรดยูริกเนี่ยอันนี้จริงๆแล้วหลายคนจะเชื่อว่าเราทานไก่เยอะนะครับจริงๆแล้วเนี่ยความจริงแล้วไก่ไม่ได้เป็นอาหารที่เพิ่มระดับกรดยูริกได้มากขนาดนั้นจริงๆแล้วเนี่ยล่าสุดเนี่ยนะครับอาหารที่พบว่าทำให้เพิ่มระดับกรดยูริกได้สูงๆก็คือเนื้อสัตว์ที่เป็นเนื้อแดง
ครับ
เนื้อแดงเช่นเนื้อวัวนะครับเนื้อหมู นะครับแล้วก็จะอยู่ในพวกตระกูลที่เป็นน้ำซุปต้มกระดูกยอดผักบางชนิดแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับที่คนเป็นเกาต์หรือคนที่มีกรดยูริกสูงๆควรจะงดก็คือเหล้าและเบียร์นั่นเองหลักๆที่หมอว่าต้องเน้นจริงๆนะครับก็คือเรื่องแรกคือเรื่องวิตามินดี
อ่า อ่า อือฮึ
ที่ต่ำมาก
ครับ
อันที่สองก็คือเรื่องของไขมันที่สูงมาก
อ่าครับผมขอครับ
อันนี้เดี๋ยวคงเรา
มากเลยใช่ไหมครับ
คงต้องค่อยๆปรับทั้งพฤติกรรมในการทานอาหาร
โอ้ยตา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 ยอีก
นะครับการออกกำลังกายนะครับแล้วก็การปรับ lifestyle การใช้ชีวิตนั่นเองเพราะว่าถ้าไขมันสูงตั้งแต่อายุยังไม่เยอะเนี่ยอายุเยอะขึ้นเราจะเผาผลาญได้ยากคือเขาเรียกว่าเผาผลาญได้แย่ลง
อือฮึครับ ครับ อ่ะทุกคนมาสรุปกันก็คือค่าเลือดผมเนี่ยหนึ่งก็คือขาดวิตามินดีสองก็คือไขมันสูงเกิดจากการกินพฤติกรรมการกินแหละผมควรต้องแก้ไขยังไงตอนเนี้ย
จริงๆอาจจะต้องปรับในเรื่องของอันแรกนะครับเรื่องการนอนแล้วก็อันที่สองปรับเรื่องพฤติกรรมการทาน
นั่นแหละทุกคนอาจจะใช้ชีวิตไม่ต้องสุดโต่งมากแต่ว่าก็ มาดูแลสุขภาพครั้งที่แล้วผมพูดไปแล้วเรื่องเสริมวิตามินที่คลินิกนี่แหละทุกคนก็มาทำลองดูได้เพราะว่าเหมือนค่าเลือดของเน่งอย่างเงี้ยเน่งก็เดี๋ยวเน่งก็ต้องมาแบบปรับสูตรครั้งที่แล้ว drip วิตามินสูตรหนึ่งไปพอค่าเลือดออกมาเป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวคุณหมอเขาก็จะปรับสูตรให้ว่า เฮ้ยเราต้องทำวิตามินแบบไหนแล้วเราต้องฟื้นฟูร่างกายยังไงให้มันเหมาะกับเราเงี้ยเสริมวิตามินดีหรือว่ามาเสริมต่างๆเงี้ยอ่ะก็มาทำที่คลินิกได้ก็เดี๋ยวผมก็จะมาทำที่ นี่แหละฟอเรต้านี่แหละ เราก็อยู่ที่ฟอเรสตาเช่นเดิมครับทุกคนก็คือวันนี้คุณหมอได้ทำการ customize วิตามินให้เหน่งแล้วก็คือเป็นสูตรใหม่ที่ไม่เหมือนกับสูตรที่เคย drip ไปนะอีกอย่างหนึ่งก็คือจะมาฉีดวิตามินดีด้วยแต่ว่าคงจะให้ทุกคนดูไม่ได้เพราะว่ามันต้องฉีดตูด คือเราอะใช้ชีวิตหนักมามากแล้วรู้สึกว่าระหว่างทางที่เราใช้ชีวิตหนักเนี่ยเราต้องใช้ชีวิตให้มีคุณภาพด้วยก็คือแบบว่าต้องมีความสุขในการใช้ชีวิตตอนนั้นด้วยไม่ว่าจะทำงานหนักอะไรก็ตามอะไรเงี้ยทุกคนแบบอย่าละเลยสุขภาพตัวเองนะถ้าใครมีปัญหาสุขภาพมาทุกคนปรับที่ Foresta ได้ก็ใครสนใจนะครับช่วงนี้มีโปรโมชั่นมากมายไป add ไลน์แอดได้ที่ foresta wellness center ได้เลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือที่หนึ่งจะบอกทุกคนเลยก็คือแบบว่าเดือนนี้เพิ่ง launch คลินิกใหม่ชื่อว่า Foresta Skin Clinic ก็คืออยู่ที่เดียวกับ Foresta นั่นแหละก็คืออยู่ตรงเพชรบุรีนั่นแหละแต่ว่าก็คือ มีโปรมากมายทุกคนเพราะว่ามันเป็นแบบว่า pre-launch ไงทุกคนใครอยากมาฉีดโบท็อกใครอยากมาเติมฟิลเลอร์หรือว่าทำ PRP ทำอะไรอุ้ยมีหลายอย่างทุกคนลองเข้ามาคุยกันได้ไปถาโถมที่ LINE @foresta Wellness ได้เลยก็คือมีทั้ง Wellness ทั้ง skin อะไรเงี้ยก็มาดูแลสุขภาพด้วยแล้วก็มาดูแลความสวยงามด้วยวันนี้ก็ประมาณนี้ฝากเอาไว้แค่นี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย